รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้
สวัสดีครับทุกท่านครับวันนี้ก็อยู่กับอาเหมานะครับทีเด็ดบอลเต็งนะครับนะ วันนี้วันอาทิตย์นะครับที่ 24 นะครับเมษายน 2565 นะครับวันนี้ก็คัดบอลนะครับมาอยู่ 2 คู่ครับ เป็นบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับทั้ง 2 คู่เลยนะครับนะ คู่แรกครับเชลซีนะครับพบกับเวสต์แฮมครับแต่เวลา 2 ทุ่มตรงนะครับคู่ที่ 2 ครับ ลิเวอร์พูลครับพบกับเอเวอร์ตันนะครับแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งนะครับนะไปสรุปผลบอลของเมื่อคืนกันก่อนนะครับ โอ้โหเรียบร้อยครับอีกแล้วครับสำหรับหน้า YouTube นะครับ คู่แรกเชียร์ไปที่แมนยูนะครับ โอ้ครับเชียร์ที่แมนยูนะครับที่ราคาปอ นะครับ จบเวลาครับอาร์เซนอลชนะแมนยู 3-1 โอ้โหปกติก็บอกตรงๆครับว่า อาร์เซนอลจะชนะแมนยูนี่ยากจริงๆนะครับบอกกันเลยครับนะครับตอนแรกครับเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยนำอยู่ 2-1 นะครับนำอยู่ 2-1 แมนยูได้ลูกโทษนะครับนาบูโน่ โอ้โห ทุเรศทุลังนะครับต้องใช้คำนี้นะครับโอ้โหให้พี่โดเรายิงไปก็จบแล้วครับทุกท่านนะ ลูกตีเสมอก็พี่โดครับทำไมไม่ให้ยิงลูกโทษนะครับถ้ายิง บอกตรงครับนะถ้าให้พี่โดยิงนะครับเอาหมอมองว่า เสมอไปแล้วครับ 2-2 นะครับนะอาจจะ เกมอาจจะดีกว่านี้นะครับทุกท่านนะ โอ้โห แบบ หมดสภาพนะครับโอ้จบครับสำหรับแมนยูก็ หน้าบอลก็ เสียเต็มนะครับแต่เหมาให้สูงไปที่2ลูกครึ่งนะครับนะ ให้ไปที่สูงที่2ลูกครึ่งนะครับแต่ก็ สูงเต็มเกมก็กินไปนะครับส่วนนะครับ คู่2เชลซีสเปอร์นะครับสเปอร์ทำได้แค่เสมอนะครับนะต่อไปที่ครึ่งลูกนะครับทำได้แค่เสมอ0-0เสียเต็มนะครับนะแล้วก็ให้สูงไปที่2ลูกครึ่งด้วยนะครับ เสียทั้งสองหน้าเลยนะครับนะสำหรับหน้า YouTube นะครับนะโอ้โหครับสเปอร์ อาร์เซนอลชนะแต่สเปอร์ เรียบร้อยครับทุกท่าน นะโดนอาร์เซนอลแซงนะครับอย่างนี้นะครับนะ top four เสร็จสเปอร์อาร์เซนอลนะครับทุกท่านนะ โอ้โหเกมเมื่อคืนนะครับสุดยอดจริงนะครับนะ แมนซีไม่ต้องให้พูดถึงครับ ยิงกระจายนะครับสำหรับแมนซีนะครับนะ ส่วนนะครับบอล VIP เมื่อคืนนะครับผมเอาเมานะ กินเหมือนเดิมนะครับสำหรับบอล VIP นะส่วนบอล ฟรีในเพจนะครับโอ้โหเสียดายครับ น่าจะเสียค่าน้ำนะครับทุกท่านนะให้ไป6คู่เข้า3เสีย3นะครับทุกท่านนะ สำหรับบอลฟรีนะครับนะแต่บอลเน้นๆบอล VIP ของเหมานะครับบอกไว้เลยครับว่า กินเป็นประจำนะครับนะก็จะประมาณนี้นะครับนะ อ่ะเอามาครับวันนี้นะครับ มาดูคู่แรกกันนะครับคู่แรกครับ เชลซีนะครับ พบกับเวสต์แฮมนะครับนะ สถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ เชลซีชนะ1ชนะ2นะครับแล้วก็เวสต์แฮมชนะ1ชนะ2ชนะ3นะครับนะเจอกันครับเชลซีชนะ2เวสต์แฮมชนะ3นัดนะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเชลซีครับ ชนะ1ชนะ2ชนะ3แล้วก็ แพ้1นะครับแพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้คือ อาร์เซนอลนะครับแพ้อาร์เซนอลเลยนะครับนะ เรามาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับ โอ้โหในบ้านนะครับนะครับในบ้านชนะ1ชนะ2แพ้ไป3เกมนะครับนะ ในลีกนะครับอันนี้ในลีกนะครับไม่ใช่ในลีกอันนี้บอลถ้วยครับ อันนี้บอลถ้วยนะครับนะ ในลีกก็แพ้อาร์เซนอลนะครับแล้วก็เบรนท์ฟอร์ดนะครับนะ สำหรับเชลซีนะครับ มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเวสต์แฮมครับเวสต์แฮมก็ชนะ1ชนะ2แพ้1นะครับแล้วก็เสมอไปที่2เกมนะถือว่าผลงานถือว่า ใช้ได้นะครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับนะ เรามาดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับโอ้โหเกมเยือนจบเลยครับทุกท่านนะ เกมเยือนนะครับนะ ชนะ1ที่เหลือ4เกมนะครับทุกท่าน แพ้รวด4เกมเลยนะครับนะผลงานไม่ดีครับเกมเยือนนะครับนะ เอาตารางคะแนนเท่าไหร่ครับ เชลซีครับอยู่อันดับ3ครับแข่งแล้ว31นัดนะครับชนะ18เสมอ8แพ้5มีอยู่62คะแนนครับ ส่วนเวสต์แฮมมาอยู่อันดับ7ครับแข่งแล้ว33นัดนะครับมากกว่าอยู่2นัดครับชนะ15เสมอ7แพ้11มีอยู่52คะแนนนะครับ เกมเหย้าครับ เชลซีแข่ง15ชนะ7เสมอ5แพ้3ครับ เกมเยือนเวสต์แฮมครับแข่ง16ชนะ6เสมอ3แพ้7ครับ ดูที่แฮนดิแคปครับ เลทแรกเปิดมาครับ1ลูกครับ น้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 1.05 ครับส่วนเยือนอยู่ที่ 0.85 นะครับนะ ราคาเวอร์เลทแรก2ลูกครึ่งนะครับ เลทที่2ราคาคงที่ครับ1ลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.85 ครับส่วนเยือนไหลขึ้นอยู่ที่ 1.05 ครับ ราคาโอเวอร์เลทแรกครับ2ลูกควบ2ลูกครึ่งควบ3นะครับนะ ราคา1ลูกครับ ราคาโอเวอร์ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะแต่ยังน้อยไปนิดนะครับนะ บวกกับนะครับคู่นี้เหมานะครับ ขอเชียร์เจ้าบ้านนะครับนะดูจากแฮนดิแคปแล้วนะครับ เกมเยือนของเวสต์แฮมไม่ดีนะครับทุกท่านนะคู่นี้ครับเชียร์ครับเจ้าบ้านนะครับ มาต่อคู่ที่2ครับลิเวอร์พูลกับเอเวอร์ตันครับ สถิติครับ5นัดล่าสุดที่เจอกันนะครับนะ ลิเวอร์พูลชนะ1นะครับชนะ2นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันชนะ1นะครับแล้วก็ เสมอกันที่นะครับ2เกมนะครับนะครับเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยครับบอกเลยครับอันนี้ลิเวอร์พูลครับชนะ 4-1 นะครับแล้วก็เอเวอร์ตันชนะไป 2-0 นะครับนะ มาดูครับ5นัดล่าสุดครับของลิเวอร์พูลครับลิเวอร์พูลชนะ1ชนะ2ชนะ3เสมอ2เกมนะครับยังไม่แพ้ใครเลยนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับ มาดูครับเกมในบ้านครับ5นัดล่าสุดนะครับ ในบ้านชนะ1ชนะ2นะครับชนะ3นะครับ เสมอ1แล้วก็แพ้ไปครับ1เกมนะครับสำหรับลิเวอร์พูล มาดูครับ5นัดล่าสุดนะครับของเอเวอร์ตันครับ เอเวอร์ตันชนะ1เสมอ1นะครับแล้วก็แพ้ไปครับ3เกมนะครับ ตามดูครับเกมเยือนครับ5นัดล่าสุดนะครับโอ้โห ไม่ต้องพูดมากนะครับทุกท่าน เกมเยือน5นัดล่าสุดไม่เสมอไม่ชนะใครเลยครับแพ้อย่างเดียวครับ5นัดรวดหรือเปล่า มาดู7นัดดิ โอ้โห7นัดก็ยังแพ้ โอ้โหแพ้7นัดเสมอนัดหนึ่งนะครับนี่เป็นบอลถ้วย ไม่ดีเลยครับสำหรับเอเวอร์ตันนะครับแล้ววันนี้ก็เจองานหนักนะครับเจอลิเวอร์พูลครับแล้วลิเวอร์พูลต้องการ3แต้มนะครับเป็นอย่างมากนะครับนะเมื่อคืน แมนซีก็ชนะไปแล้วนะครับทุกท่านนะ ดูตารางคะแนนครับลิเวอร์พูลอยู่อันดับ2ครับแข่งแล้ว32นัดนะครับ ชนะ23เสมอ7แพ้2มีอยู่76คะแนนครับ ส่วนครับเอเวอร์ตันครับอยู่อันดับ17ครับ แข่งแล้ว31นัดนะครับน้อยกว่าอยู่1นัดครับชนะ8เสมอ5แพ้18นะครับมีอยู่29คะแนนนะครับ เอเวอร์ตันนะครับต้องบอกเลยครับว่าหนีตาย นะครับ นี่ครับ มาแป๊บนึงนะโอ้โห หนีตายนะครับทุกท่านนะ เบอร์ลี่ กับเอเวอร์ตันครับ2ทีมนี้ครับต้องมีทีมหนึ่งตกชั้นนะครับบอกไว้เลย หนีตายนะครับนะ ส่วนลีดเนี่ยนะครับหมอมองว่า ยังไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับเนี่ยครับสู้ดีครับ29คะแนน กับ28คะแนนนี่แหละครับทุกท่านนะแต่นี้ต้องยอมรับเอเวอร์ตันเจองานหนักจริงๆครับเจอลิเวอร์พูลต้องการ3แต้มด้วยนะครับทุกท่านนะ มาดูที่แฮนดิแคปครับ เลทแรกเปิดมาครับ2ลูกเลยนะครับนะน้ำเจ้าบ้านอยู่ที่ 0.90 ส่วนเยือนที่ 1.11 1.00 นะครับราคาเวอร์เลทแรกครับ3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับนะ เลทที่2ราคาคงที่ครับครึ่งลูกครับน้ำเจ้าบ้านไหลลงอยู่ที่ 0.87 ส่วนเยือนไหลขึ้นที่ 1.03 นะครับ ราคาโอเวอร์นะครับเลทที่2ก็3ลูกควบ3ลูกครึ่งนะครับนะ2ลูกนะครับราคาโอเวอร์น้อยไปนะครับทุกท่านนะต้องเยอะกว่านี้หน่อยนะครับนะ แต่นะครับดูใจที่แคปนะครับไหลลงคู่นี้ครับขอเชียร์เจ้าบ้านนะครับทุกท่าน นะครับมาสรุปครับ คู่แรกครับเชลซีเชลซีครับ1ลูกครับ ให้สูงไปเลยครับสูงเต็มเกมนะครับ สูงเต็มเกม ที่2ลูกครึ่งนะครับนะ สูงแรกไปเลยครับ1ลูก นะครับ ถ้าใครรอเวลาเตะนะครับมาเหมาแนะนำครับให้ครึ่งครบลูกค่อยกดก็ได้ครับทุกท่านนะ คู่ที่2ครับลิเวอร์พูลครับ แต่ที่2ลูกนะครับ โอ้โหไหลขึ้นเยอะมากนะครับ2ลูกนะครับ สูงเป็นยังไงสูงสูงสูง อ่ะ กดไปครับสูงเต็มเกมไปเลยครับทุกท่านนะ3ลูกควบ3ลูกครึ่งไปเลยครับ นะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน นะครับ ใครชอบก็ตามนะครับไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะครับใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มก็ทัก ID ไลน์ส่วนตัวมาหาเหมาได้ครับ AHMAO99 นะครับนะ รายละเอียดต่างๆอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะครับทุกท่านนะ ก่อนจากกันไปนะครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งติดตามครับท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนจากอาเหมานะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวทุกท่านครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ